สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่วัดไร่ขิงนะครับผม ก็จะมาอัปเดตกันนะครับ หลังจากมีคดีดังนะ เรื่องเจ้าอาวาสที่เขายักยอกเงิน สามร้อย ล้านบาทนะครับ ไปเกี่ยวกับเรื่องพนันออนไลน์ใช่ไหมทุกคนก็น่าจะเห็นข่าวกันนะครับ ที่ข่าวนี้นะ ต้องเกริ่นก่อนเลยนะครับ ว่าถ้าใครยังไม่ไม่รู้จักวัดไร่ขิงนะครับ ที่วัดไร่ขิงนะครับ ก็จะเป็นตำนานพระพุทธรูปลอยน้ำนะครับ อันโด่งดังนะ ซึ่งวัดไร่ขิงนะครับ ก็จะอยู่ที่จังหวัดนครปฐม อำเภอสามพราน ตำบลไร่ขิงนะครับ ความสำคัญของวัดไร่ขิงนะครับ พระอารามหลวงครับ วัดไร่ขิงนะครับ ได้รับการยกย่องฐานะนะ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีนะครับ หรือว่าชนิดสามัญ ซึ่งแสดงความสำคัญนะครับ ในทางพระพุทธศาสนาและการปกครองสงฆ์ เป็นศูนย์กลางนะครับ การศึกษาและพัฒนาครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยก็มีโรงเรียนเหมือนกันนะครับ ก็คือโรงเรียนวัดไร่ขิงนะครับ ทุกคน แล้วก็ยังมีโรงพยาบาลใกล้ๆนะอีกสองแห่งนะครับ ส่วนเรื่องของหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ จะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย เนื้อทองสำริด เป็นที่เคารพและศรัทธาอย่างยิ่งของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ มีผู้คนจำนวนมากครับ เดินทางมาสักการะขอพร แล้วก็ปิดทองเป็นประจำนะครับ ซึ่งองค์หลวงพ่อนะครับ ก็จะมีตำนานเล่าขานว่าเป็นพระพุทธรูปลอยน้ำ จากแม่น้ำนครชัยศรีครับ แล้วก็ถูกอัญเชิญเนี่ยขึ้นประดิษฐานนะครับ ณ วัดแห่งนี้ก็คือวัดไร่ขิงนั่นเองครับทุกคน ภายในวัดนะครับ ก็จะมีจุดที่ใครหลายๆคนนะครับ มาทำบุญอย่างมากมายเลยนะครับสำหรับวัดไร่ขิงนะ และถ้าเดินตรงมาเรื่อยๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่สามารถไปขึ้นเรือนะครับ ที่นั่งไปยังตลาดน้ำดอนหวายได้อีกด้วยครับ สำหรับใครนะครับที่สงสัยว่าจะนั่งไปตลาดน้ำดอนหวายยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวรอคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมีทำคลิปนะครับ วิธีการเดินทางไปยังตลาดน้ำดอนหวายด้วยเรือลำนี้กันอยู่นะครับ ทุกคนก็อดใจรอนิดนึงนะครับผม นอกจากนี้นะครับวัดไร่ขิงนะครับ ก็ถือว่ามีความโด่งดังมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ห่างจากจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ ไม่ห่างกันมากครับ สามารถใช้เส้นทางถนนเพชรเกษม ผ่านสวนสามพราน อยู่ริมฝั่งแม่น้ำท่าจีนนะครับ หรือว่าแม่น้ำนครชัยศรีเนี่ยห่างจากกรุงเทพนะครับ ประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น หรือว่าจะมารถประจำทางครับ ก็สามารถนั่งรถสาย แปดสี่ กิจกรรมนะครับที่คนมาวัดไร่ขิงส่วนมากจะทำกันนะครับ ก็คือจะมีการทำบุญไหว้พระเที่ยวพิพิธภัณฑ์นะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมาริมแม่น้ำหน้าวัดครับ จะมีจุดให้อาหารปลา โดยมักจะเป็นปลาสวายตัวโตนะครับ หลายร้อยตัวเลยทีเดียว นักท่องเที่ยวนะครับก็สามารถมาซื้อขนมปัง แล้วก็มาเลี้ยงปลานะครับ มาให้อาหารปลากันได้นะครับ ตรงบริเวณนี้เลยนะ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดให้อาหารปลา แล้วก็จะเป็นจุดท่าเรือนะครับ ซึ่งท่าเรือนี้นะครับก็จะมีชื่อว่าท่าเรือศรีสวัสดิ์นะครับทุกคน เขาก็จะมีการนั่งเรือนะครับ ข้ามฟากไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ฝั่งนู้นด้วยนะ
ก็ จะเดินขึ้นแล้วนะครับอากาศร้อนมาก โอเค ปึ๊บนี่ฮะ โอเคครับ
นอกจากนี้นะครับสำหรับความเป็นมาของหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ก็มีหลายตำนานครับ แต่ตำนานที่โด่งดังแล้วก็กล่าวถึงกันมากที่สุดนะครับ ก็คือตำนาน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ห้าพี่น้องนะครับ มีการเล่าขานกันนะครับว่าครั้งพระอริยบุคคลทั้งห้าองค์เนี่ยดับขันไปแล้วครับ ก็เข้าไปสถิตในพระพุทธรูปห้าองค์ ซึ่งมีความปรารถนานะครับที่จะช่วยคนทางเมืองใต้ที่อยู่ติดแม่น้ำให้ได้พ้นทุกข์ จึงได้พากันลอยน้ำนะครับ ลงมาตามลำน้ำสายหลักของภาคกลางทั้งห้าสาย เมื่อชาวบ้านตามเมืองที่อยู่ริมแม่น้ำเห็นเข้า จึงได้อัญเชิญและประดิษฐานที่วัดต่างๆครับ ได้แก่ หลวงพ่อโสธร วัดโสธรวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงพ่อโต วัดบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ หลวงพ่อทอง วัดเขาตะเครา จังหวัดเพชรบุรี หลวงพ่อบ้านแหลม วัดบ้านแหลม หรือว่าวัดเพชรสมุทรวรวิหาร จังหวัดสมุทรสงคราม และหลวงพ่อวัดไร่ขิง แห่งวัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม พระพุทธรูปห้าพี่น้องนั้นขึ้นชื่อนะครับในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ระบือไกลครับ ที่สาธุชนเนี่ยเดินทางมาสักการะบูชา และก็ขอพรต่างๆกันเนี่ยไม่ได้ขาดเลยนะครับ ในเรื่องของพระอุโบสถของวัดนะครับ จะเป็นศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีภาพจิตรกรรมนะครับฝาผนังที่งดงาม ภายในพระอุโบสถของวัดไร่ขิงนะครับ ก็จะประดิษฐานไปด้วยหลวงพ่อวัดไร่ขิง ปางมารวิชัย สมัยเชียงแสน มีพุทธลักษณะงดงามด้วยพุทธศิลป์สามสมัย คือ พระรูปผึ่งผายแบบเชียงแสน พระหัตถ์เรียวยาวแบบสุโขทัย และพระพักตร์งดงามในแบบรัตนโกสินทร์ ทำให้มีการสันนิษฐานนะครับ ว่าเป็นพระพุทธรูปฝีมือช่างสมัยไทยล้านนาและล้านช้างนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ชาวบ้านให้การสักการะบูชาเป็นอย่างยิ่งครับ สำหรับวัดไร่ขิงนะครับ ก็การเข้ามาที่วัดนี้นะครับ ก็คือเข้าฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเลยนะ แล้วก็ที่จอดรถนะครับ ก็คือมีเยอะมากๆเลยครับผม และอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สำคัญนะครับ ก็คือที่นี่นะจะมีงานประจำปีนะครับ ทุกปีเลย แล้วคนนะครับก็จะมาเดินกันเยอะมาก ก็จะมีพวกของกินนะครับ เป็นงานวัดเนี่ยที่คนมาเยอะมากๆเลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาเนี่ย ก็ลองมาดูกันสักครั้งนะครับ หนึ่งปีก็จะมีแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ สำหรับงานประจำปีวัดไร่ขิงนะครับ ที่วัดไร่ขิงนะครับ ก็ยังมีคนที่มาอยู่นะครับ แต่อาจจะเบาบางลงนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ ก็อย่าให้แค่ข่าวข่าวเดียวนะครับ ทำให้วัดต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงเลยนะครับทุกคน ที่นี่ก็ยังมีพระที่ดีนะครับ อีกเยอะเลยนะครับผม ก็มาเที่ยวที่วัดไร่ขิงกันเยอะๆนะครับผม นอกจากนี้นะครับ วัดไร่ขิงนะครับ ก็ยังมีจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญนะครับ อีกหนึ่งจุดนะ นั่นก็คือตรงนี้นะครับ เป็นสถานที่เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิง แล้วก็มีตรงจุดที่เป็นจุดจำหน่ายลอตเตอรี่นะครับ คนก็จะมาเสี่ยงโชคกันนะใช่ไหมครับ หลังจากขอพรแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะครับ อยากให้ไปทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผม แอบ spoil นะครับว่าคลิปหน้านะครับ เราก็จะไปนั่งเรือนะ ไปที่ตลาดน้ำดอนหวายกันนะครับ ใครที่อยากชมเนี่ยก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ